เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ในนามคณะพลังแผ่นดินนั้น เราก็พยายามทำให้การชุมนุมของเราไปละเมิดคนอื่นๆน้อยที่สุด ตรงไหนที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ เข้าไปใช้เราก็ไม่ใช้ ตรงไหนที่เป็นโรงพยาบาล เราก็ไม่หันเครื่องขยายเสียงออกไป ตรงไหนที่เป็นพื้นที่สำหรับรถพยาบาลต้องเข้ามายังโรงพยาบาลจากหลายถนนที่อยู่ล้อมรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราก็เปิดทางให้นี่คือการชุมนุมแบบที่เคารพคนอื่น การชุมนุมที่ใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เต็มที่แต่เคารพสิทธิ์คนอื่น หลายคนเปรียบเทียบกับการชุมนุมก่อนหน้านี้ การชุมนุมของปี หกห้าหกหก ซึ่งพี่น้องก็ไปเปรียบเทียบกันเอง เพราะผมไม่ชอบที่จะมานั่งบอกว่าของเราดีกว่าของคนอื่น สุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยนี่แหละก็จะเห็นเองว่าการจัดชุมนุมแบบไหนประชาชนคนทั่วไปไม่ถูกละเมิด ว่าการจัดชุมนุมแบบไหนที่สามารถสื่อสารทางการเมือง สามารถสื่อสารให้กับผู้มีอำนาจรัฐได้รับรู้รับทราบ หลังจากเราชุมนุม ยี่สิบแปด ก็มีการประชุมสรุปปรึกษาหารือกันว่า หลังจากนี้ไปในระยะเวลาอีกสองเดือน ก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหาก่อนที่จะมีการนัดหมายอีกครั้งในเดือนสิงหาช่วงกลางเดือนนั้น ก็อาจจะต้องไปรับฟังไปนำเสนอข้อมูลรวมทั้งไปเปิดเวทียังต่างจังหวัด จังหวัดที่เป็นหัวเมืองหรือจังหวัดไหนในแต่ละภาคที่มีความพร้อมก็จะต้องประสานงานกัน การเคลื่อนไหวไม่ได้หยุดนิ่ง ในเวทีแถลงข่าวของคณะพลังแผ่นดินก็กล่าวถึงพูดถึงเวทีคปท.ว่าให้พี่น้องประชาชนที่ยังมีความมุ่งมั่นที่ยังมีแรงและมีเวลาให้มาสนับสนุนเวทีคปท.ของเรา เพราะกิจกรรมของเราการพูดจาปราศัยของเราก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง มีการพูดว่าเวทีคปท.เป็นเหมือนทัพหน้า เป็นเหมือนกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งที่อยู่บริเวณชายแดน ซึ่งปัจจุบันชายแดนของเราก็คือชายแดนระหว่างสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้กับทำเนียบรัฐบาลใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง